คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะถือว่ายอดรถคันแรกนะคะมีพุ่งทะลุขึ้นไปถึงหนึ่งล้านคันค่ะทำให้นะคะหลายๆคนนั้นเริ่มกังวลว่าเอ๊ะในอนาคตโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นจะเกิดหนี้เสียตามมาหรือไม่นะคะส่วนใครค่ะที่ผ่อนรถไว้นะคะแล้วก็เตรียมการว่าจะมารับรถในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะยิ่งต้องพิจารณากันเลยค่ะว่าแนวโน้มของการผ่อนหนี้ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เราได้รถมาแล้วก็ใช้อย่างสบายใจนะคะวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยในเรื่องนี้กันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่จะวางแผนรถระยะยาวนะคะในการที่จะผ่อนรถนั่นเองนะคะค่างวดต่างๆนั้นควรจะต้องมีการเตรียมการอย่างไรค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับคุณอุมาพันธ์เจริญยิ่งค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนการเงินส่วนบุคคลธนาคารกสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่จูนคะหลายๆครั้งนี่นะคะเราก็มาขอให้พี่จูนเนี่ยช่วยวางแผนการเงินให้ทีนี้ปัญหาเริ่มเกิดแล้วนะคะขายไปยังเป็นหนี้อยู่แล้วในกรณีของคนที่ยืมชื่อมาด้วยเขาก็จะติดแบ็คลิสต์ด้วยอันนี้เนี่ยเราควรจะต้องมีคำแนะนำหรือว่าข้อควรทำใจสำหรับเขายังไงดีคะ
จริงๆต้องบอกว่ารถยนต์นี่คือต้องดูก่อนนะคะว่าหนึ่งอยากให้เตรียมความพร้อมก่อนเลยว่าเราไหวไหมนะคะบางท่านบอกว่าอุ๊ยอยากหวังได้ในส่วนของส่วนลดนะคะได้ส่วนลดก็จริงแต่ว่าถ้าความสามารถในการที่จะผ่อนชำระของเราไม่ไหวเนี่ยบางทีอาจจะทำให้มีปัญหาในอนาคตระยะยาวข้างหน้าเพราะว่าการซื้อนี่เป็นภาระผูกพันค่ะผูกพันก็คือว่าถ้าเราเป็นลักษณะซื้อเงินผ่อนเนี่ยบางทีก็อาจจะถึง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สี่ถึงห้า ปีนะคะก็ต้องดูว่ากำลังของเราไหวอย่างต่อเนื่องไหมนะคะและมีความจำเป็นจริงๆหรือเปล่าว่า
ค่ะ อืม
เราซื้อมาเนี่ยเราได้ใช้ไหมนะคะบางคนไม่ไม่ได้คิดในเรื่องที่ภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าทางด่วนค่าน้ำมันค่าที่จอดนะคะปัญหารถติดก็ยิ่งทำให้นะคะแหมแหมไม่อยากคิดเลยว่าหนึ่งล้านคันออกมานะคะปัญหารถติดก็ยิ่งทำให้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนที่กรณีถ้ามีเป็นติดเป็นภาระหนี้แล้วก็ต้องบอกว่าต้องรีบแก้ให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าประวัติในการที่เขาจะเก็บ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
record นะคะก็อยู่ถึงสามปีทีเดียวนะคะยิ่งแก้หนี้ได้เร็วนะคะก็ยิ่งสามารถที่จะลบในส่วนนี้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นขอคำแนะนำเลยค่ะเพราะว่ายังเหลือหนี้ก้อนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ติดไฟแนนซ์เผื่อว่าเอาไปใช้สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในโครงการรถคันแรกด้วยแต่ว่ากำลังก่ายหน้าผากกับเรื่องนี้นะคะคำแนะนำที่จะช่วยลดมูลหนี้สำหรับการที่รถติดไฟแนนซ์และยังเหลือส่วนต่างบางส่วนที่ยังต้องผ่อนอยู่ควรทำไงดีคะ
ก็ต้องบอกบอกว่าหนึ่งก็คงดูนะคะว่าเราลดค่าใช้จ่ายตัวไหนได้มั่งนะคะเราหารายได้นะคะส่วนเพิ่มมาจากส่วนไหนที่จะเป็นตัวช่วยให้กับเรานะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะว่าบริหารนะคะในเรื่องของกระแสเงินของเราก่อนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยค่ะว่าประหยัดบางส่วนนะคะหรือว่าอาจจะหารายได้ที่เพิ่มก็จะเป็นตัวที่ทำมาทำมาช่วยมาโปะหนี้ได้มากนะคะอันที่สองค่ะก็ต้องมาดูความจำเป็นค่ะว่า
อืม ค่ะ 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 อืม
รถยนต์ตกลงยังจำเป็นต้องใช้ไหมนะคะหรือเรามีทรัพย์สินบางอย่างที่จริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะเกินจำเป็นนะคะอาจจะมีมอเตอร์ไซค์สองคันมีรถยนต์อีกคันนึงนะคะถ้าทรัพย์สินไหนที่ไม่ได้ใช้อาจจะลองดูค่ะว่าเอ๊ะขายไปนะนะคะตัดใจนะคะตรงนี้ก็จะได้เงินก้อนมาส่วนหนึ่งที่มาช่วยเรานะคะเพราะต้องหันไปดูนะคะช่วงปีใหม่อาจจะไปลองจัดบ้านนะคะจะเห็นว่าเอาอาจจะมีของหลายๆอย่างที่ไม่ได้ใช้นะคะพวกนี้จะเป็นตัวช่วยให้เรามีกระแสเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะหลังจากนั้นคงต้องมาดูค่ะว่าพยายามสร้างวินัยค่ะว่าการเป็นตัวค่าใช้จ่ายหลักเพราะเป็นเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ที่เราจะต้องผ่อนอย่างสม่ำเสมอในส่วนของมูลหนี้นะคะสร้างวินัยตรงนี้ก็คงจะเป็นตัวช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นข้อคิดนะคะ ก่อนที่จะมีรถสักคันเป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะ ก็ต้องคิดยาวไปจนถึงเรื่องของการผ่อนด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ